มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิวสวยมาก นึกว่าเมืองนอก สวนสาธารณะ ร.9 จังหวัดชลบุรี ไร้สายไฟ สวยสบายตามากเลยค่ะ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 จังหวัดชลบุรี เป็นสวนสาธารณะอเนกประสงค์ในการใช้บริเวณพื้นที่ 69 ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนพระยาสัจจา ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ภายในสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ มีความร่มรื่นสำหรับให้ประชาชนพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าออกกำลังกาย มีสนามกีฬากลางแจ้ง แล้วก็ในร่มเอาไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีศูนย์การเรียนรู้อยู่ด้วยนะคะ ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะได้โพสต์ แล้วก็เป็นการแชร์ภาพสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 จังหวัดชลบุรี ที่ตอนนี้ไม่มีสายไฟให้รกตาแล้วก็สวยงามมากๆค่ะเหมือนอยู่เมืองนอก โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า สวัสดีวันศุกร์สีฟ้า สบายตา ไม่มีสายไฟฟ้ามาบดบัง สวยจริงๆนะคะ วิวสวยนึกว่าอยู่เมืองนอกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ